สวัสดีเพื่อนที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องสังโฆ Channel x1 นะครับมาวันนี้ 42 บาทเท่านั้นครับพี่ไหลมาครับช่องแรกช่องเดียวน้ำเงินมาหรือเปล่าครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้าใหม่ฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับมีสเต็ปเทคนิคดีแชร์แนะนำมาได้โอ้โห scatter เข้าเรียบร้อยแล้วลุยกันเลยอาจารย์10หมุนเท่านั้นครับบึ้มบั้มซัมเบ้กันไปครับ54ครับ bet หนึ่ง จะสวยงาม 100% ได้หรือเปล่านะครับนะฝากเพื่อนด้วยเลยกันนะครับกดไลค์กดแชร์ผมนำ3ช่องนะสังโฆ Channel x1 นี่คุณนโม99 V2 นะครับเดี๋ยวผู้ติดตามนะครับเพิ่มขึ้น 1,000 เมื่อไหร่นะในช่องสังโฆ Channel x1 นะ เดี๋ยวแจกหนักแจกแน่แน่นอนครับไม่ต้องห่วงฝากเพื่อนด้วยเลยกันเนาะอ่ะดูเกมเรากันต่อครับผม คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตาม แต่อย่างใดครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังละกันนะครับส่วนท่านใดสนใจทำอะไรค่ายเดียวกันก็สามารถตามไปที่ ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโอ้โหวายติดสวยครับมีลุ้น บึ้มกันไหมครับผมไม่มาอีกแล้ว นิ่งเกินจาน โอเคลุยกันต่อครับ จัดมา ลุยกันต่อครับ bet หนึ่งครับ 59.40 ครับบึ้มกันเลย 100% วายเชื่อมสวยๆครับแบบนี้มีให้เห็นวายสวยงามครับ62ยังไงไม่เข้าไม่มา มีเซฟเทคนิคดีใช้แนะนำมาได้ครับหน้าใหม่หลังใหม่ได้หมดครับ 100% A โอ้โหน่าเสียดาย ช่วงนี้ก็เดี๋ยวสิ้นเดือนมันจะกินเราอีกรอบนะก็เล่นด้วยความระมัดระวังมันจะแข็งๆต้นเดือนสิ้นเดือนนะครับกลางเดือนผมว่ามันแตกดีนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาหน่อยและการ12หมุนจัดไปหน่อยครับพี่ อยากแจกทุนนะเพื่อนๆนะก็ฝากด้วยแล้วกันช่องนี้สังโฆ Channel x1 นะครับผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะไม่ต้องถึงพันเราก็ 400-500 นี่ผมก็จะแจกแล้วนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม ไม่ถึงไม่เข้าไม่มาครับ โอ้โหโคตรนิ่งเลยจาน เลื่อนซ้ายมาหน่อยครับ โอ้โหตึงจัดเลยลูกพี่ โอ้โห สวยงามครับติดเขียวมาไหมครับ เขียวไม่เข้าไม่มาว่ะสวยครับเอติดมา <coughs> มาลุ้นกันต่อครับไหลกันยาวๆครับ โอ้88นี่ไปยากครับงบ42นะโอ้โหผมจำรอบฝากไม่ได้แล้วแต่หลายรอบเหมือนกัน ถ้าแตะพันได้ก็ต้นกำไรหลักร้อยนะครับไม่ได้ว่าได้เต็มๆนะ ใครตามผมมานานก็จะรู้ดีว่ามันจะเล่นสไตล์ในสเต็ปอะไรยังไงครับโอ้โหมาดีสวยงามครับ ยัดกันต่อครับ นิ่งจัดครับเรียบร้อยครับแบบนี้ 36.10 เท่านั้นครับ ลุยกันต่อครับยัดกันไป กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหเรียบร้อยไหม ยังไม่มาครับ เลื่อนซ้าย10เข้าสวยงามครับวายติด A 100% แน่นอนครับ โอ้โหมาดีครับ ยังไงครับมาต่อไหม เลื่อนซ้ายอีกหน่อยครับไม่ถึงอีก ใครมีเทคนิค step ดีๆแชร์มาได้ครับโอ้โหไม่มาอีกแล้ว โอเค scatter เข้าเรียบร้อยครับ10หมุนเท่านั้น จัดไปครับ95 บาท bet 1ครับลุ้นกันหน่อย ไหวไม่ไหวครับ มาดีครับไหลมา โอ้โหแข็งจัดแข็งจัด10ช่องแรกช่องเดียว เลื่อนซ้ายมาหน่อยครับอย่างนี้ มีลุ้นเค สวยครับเคติด แจมครับผมไหลกันต่อครับ มา296ครับอ่ะลุยกันต่อครับ bet หนึ่งกดไปยัดไป 100%เขียวเคมาสวยงามครับยัดกันต่อ A ช่องแรกมาไม่จาน ไม่ถึงอีก โคตรนิ่ง 21.60 เท่านั้นครับอ่ะ ไม่เข้าอีกแล้วแข็งจัดเลย โอ้โห scatter มาครับอย่างนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับเงินรางวัลรวมได้มาหลักร้อยครับ340ก็ยังดีครับดีขึ้นไปหน่อยละกันนะครับ ดูกันต่อไปกันต่อครับจาน bet 20เท่านั้นครับมา10หมุนครับ435ครับไปกันต่อไหลกันต่อยาวๆครับจาน โอเคเลื่อนซ้าย 100% ยังไม่มาครับผม สวยงามครับโอ้โห ลุยกันต่อครับพี่ไม่ถึงอีก ยังไงครับ ขอช่อง3เท่านั้น โอ้ยเรียบร้อยครับ scatter มาแทน <laughs> แจ่มแมวครับแบบนี้ ลุยกันเลยครับผม12หมุนเท่านั้นครับจัดมา กดไลค์กดแชร์ได้ครับ X1 นะ เดี๋ยวผู้ติดตามเพิ่มขึ้นยอดวิวเพิ่มขึ้นจัดให้แน่นอนไม่ต้องห่วงครับ สวยครับไหลมาช่องแรกคิวมาโอ้โหไม่ถึง ลุยกันต่อครับจาน นิ่งเกิน สวยงามครับไหลกันต่อครับโอ้โหไม่ติดอีก สวยงามครับอย่างนี้ติดคีขอพี่ทองโอ้ทองไม่มาครับ เอาเรื่องอาจารย์ไปกันต่อครับผม กดไลค์กดแชร์ได้ครับผม มา บึ้มสวยงามครับยัดไปคิวช่องแรกวายติดสวยงามครับช่องแรกขอพี่เขียวมาหน่อยไหมครับทองก็ได้ครับ set up อย่างนี้โอ้โหแม่งเอทั้งกระดานไม่มาให้ว่ะ อะไรของมันวันนี้โอ้โหเซ็งเลย253ครับ โอ้โหหัวจะปวดครับไปกันเลย จบเรียบร้อย10 bet 10ของเราเจเข้าช่องแรกโอ้โหถ้าเจเข้าในวายนี่บึ้มบั้มแน่นอนครับ โอ้โหของแท้ 100% ครับแบบนี้ โอเคครับเลื่อนมาครับไหลกันโอ้โหไม่เข้าอีกแหละ923ครับอ่ะใกล้จะปิดจบปิดเจ้าของเรา bet 20โอ้โหลุยกันเลยครับอย่างนี้ จัดให้อาจารย์10หมุนเท่านั้น bet 20ครับผมมาดูกันเลยครับมือมันเลื่อนซ้ายไม่เข้าอีก8หมุน ไม่มาครับ เจไม่เข้า เจสวยครับช่อง2มาติดหรือเปล่า โอ้โห แข็งจัด เข้า35ครับตอนนี้มาดีครับสวยงาม2หมุนสุดท้ายครับ ติดไหม โอเคครับ 1,727 บาทโอ้โหเลขสวยด้วยครับเท่านี้พอไม่ต้องเยอะแยะมากมาย42 บาท งบเท่านี้ก็ชิวเลยครับผมจบเรียบร้อยครับ1หมุนสุดท้ายครับท้ายสุดมีลุ้นไหม10ติดคิวเข้าไม่เข้าครับ โอ้โหเรียบร้อยครับอย่างนี้ บึมบัมเจไม่ถึงอีก จบเรียบร้อยครับ 1,800 กว่าบาทเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อนๆชิวๆไปครับ934ครับโอ้โหใครที่ชอบติดตามกดไลค์กดแชร์ครับงบ42 บาทเท่านั้นครับจบสวยงาม 100% 1,837 บาทโอเคเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ